ตื่นเช้ามา จงตื่นทั้งกายและใจ เมื่อใจตื่น สติเกิด เมื่อสติเกิด ปัญญาก็เกิด ชีวิตจึงเดินหน้าอย่างมีความหมาย ธรรมะสวัสดี ขอนำเสนอ นิทานธรรมะจากหลวงตา เชิญรับฟังได้เลยครับ โยมเอ๋ย หลวงตาจะเล่าเรื่องสั้นๆให้ฟัง สักเรื่องนะ เรื่องนี้หลวงตาเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ฟังแล้วเตือนใจได้ดีนัก จำไว้นะลูกเอ๋ย ความดีนั้น บางทีไม่ได้เห็นผลทันตา แต่มันจะออกดอกออกผลเมื่อถึงเวลา เหมือนอย่างเรื่องของ ชายชรากับเมล็ดพันธุ์ธรรม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเงียบสงบ ท่ามกลางหุบเขา มีชายชราคนหนึ่ง ชื่อตาเทียน แกอยู่คนเดียว ไม่มีลูกหลาน ไม่มีเมียข้างกาย แต่ก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยเศร้า ทุกวันตาเทียนจะตื่นเช้ามาใส่บาตร ทำความสะอาดลานวัด ปัดใบไม้ ดูแลเด็กเล็กให้คนงานได้ทำไร่ไถนา ใครเจ็บไข้ตาเทียนก็ไปหาฟืนหาน้ำมาช่วย ใครบ้านพัง ตาเทียนก็ไปช่วยซ่อม ทำไปทำไม ตาก็ไม่ได้อะไร ช่วยคนอื่นจนตัวเองจน คนเขาเอาเปรียบก็ไม่รู้จักโกรธ โยมเคยได้ยินคำพูดทำนองนี้ไหมล่ะ คนบางคน เห็นคนทำดีก็คิดว่าโง่ คิดว่าเสียเปล่า แต่ตาเทียนแกยิ้มอยู่เสมอ แล้วก็มักพูดว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คนอื่นไม่เห็น แต่ฟ้าดินเห็น พระเห็น วันหนึ่งมีเด็กชายชื่อมิ่ง อายุราว10 ขวบ มิ่ง เห็นตาเทียนออกไปหลังหมู่บ้านทุกวัน พร้อมถุงผ้าใบหนึ่ง วันหนึ่งเขาจึงแอบเดินตามไป ตาเทียนมาทำอะไรตรงนี้ มิ่งถาม ตาก็มาปลูกเมล็ดพันธุ์นะลูก ตาเทียนตอบพร้อมกับโยนเมล็ดมะขามลงดินอย่างเบามือ พวกนี้วันหนึ่งมันจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา ให้ผล ให้คนพักพิง แต่ตาเทียนอายุขนาดนี้จะทันเห็นเหรอครับ มิ่งพูดตามประสาเด็ก ไม่ทันเห็นก็ไม่เป็นไรหรอกลูก ต้นไม้บางต้นไม่ได้ปลูกไว้เพื่อเรา แต่ปลูกไว้เพื่อคนรุ่นหลัง กาลเวลาเปลี่ยนผ่าน มิ่งโตเป็นหนุ่ม ส่วนตาเทียนก็แก่ลงทุกวัน ต้นไม้ที่เคยปลูกไว้หลังหมู่บ้านก็เริ่มแตกหน่อ บางต้นสูงใหญ่ บางต้นมีนกมาเกาะ มีผึ้งมาทำรัง วันหนึ่งพายุก็พัดมาแรงนัก บ้านคนพังทั้งแถบ แต่พื้นที่ที่มีต้นไม้ของตาเทียนกลับไม่เสียหายเลย เหมือนธรรมชาติให้รางวัลต้นไม้ที่ตาเทียนหว่านไว้ คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกว่าชายชราผู้นั้นอาจไม่ได้โง่อย่างที่เคยว่า บางคนเอาเมล็ดไปปลูกบ้าง บางคนเริ่มช่วยรักษาป่า แต่แล้วโรคภัยก็มาเยือนตาเทียน แกล้มป่วยจนลุกไม่ไหว มิ่งในวัยหนุ่ม เป็นคนเดียวที่มาเฝ้า มาเช็ดตัว มาอุ้มขึ้นจากเตียง ตาเทียนครับ มิ่งพูดเบาๆ ผมขอโทษ ตอนเด็กผมเคยหัวเราะเยาะตา แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าตาทำสิ่งที่มีค่าแค่ไหน ตาเทียนยิ้มแล้วพูดคำสุดท้ายว่า เจ้ารู้แล้ว ก็ดีแล้ว ทำดีไว้เถิดลูกเอ้ย คนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไร แต่ใจเรารู้ และไม่นานตาเทียนก็ละสังขารไปอย่างสงบ ไม่มีสมบัติอะไรทิ้งไว้ นอกจากต้นไม้ และคำสอนที่ฝังอยู่ในหัวใจของคนทั้งหมู่บ้าน หลายปีผ่านไป หมู่บ้านกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นักเรียน นักศึกษา นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม มีรายได้ให้ความรู้ มีความรักในธรรมชาติ ลูกหลานไม่ต้องไปทำงานไกล ร่มไม้ของตาเทียนกลายเป็นร่มเงาของความสุข มิ่งในวัยผู้ใหญ่ได้เป็นผู้นำหมู่บ้าน เมื่อถูกถามว่า อะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตนี้ เขาตอบว่าเมล็ดพันธุ์ของชายชราที่ไม่มีใครสนใจในวันนั้น แต่บัดนี้งอกงามเป็นป่าใหญ่ที่ให้ชีวิตแก่เราทุกคน เห็นไหมลูกเอ้ย บางทีเราทำดีวันนี้ อาจไม่ได้เห็นผลพรุ่งนี้ แต่ธรรมะมันไม่สูญเปล่า เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามเมื่อถึงเวลา จำไว้ว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อย่าเพิ่งท้อ แม้ความดีจะยังไม่เห็นผล เพราะเมื่อถึงเวลาของมัน โลกทั้งโลกจะรู้ว่าลูกทำดีไว้มากเพียงใด ทำดีด้วยใจ อย่ารอคำชม ฝังเมล็ดพันธุ์ไว้ในดินเงียบๆ วันหนึ่งมันจะออกดอกงามเต็มต้นเอง